สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีครับน้องนนท์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าน้องนุ่นฝันว่าสั่นฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะล่าสุดค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะฝันจังไดนอ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝัน ในความฝันนั้นฝันว่าเขาเจ้าแห่ศพออกป่าเนาะค่ะ
ค่ะ
ศพนั่นสิอยู่เทิงรถกระบะ ศพนั้นเพิ่นแห่ออกป่าบัดนี้คนที่แห่ออกนั้นมีแต่ผู้ใส่เสื้อดำเบิดเลย
ค่ะ
ใส่เสื้อดำเบิดบัดทีนี้เพิ่นก็ย่างใส่ร้ายกันนำทางนะคะ
ค่ะ
พอย่างไปแล้วนั้นมันสิมีรถตู้อยู่สี่คัน รถตู้นี่สีขาวนวลนวลขี่นำหน้าขบวนไป
ค่ะ
ขี่นำหน้าขบวนไปบัดนี้ ส่วนหนูน่ะในความฝันน่ะหนูขี่มอเตอร์ไซค์นำก้น แต่ว่าหนูกับแม่กับน้าสามคนขี่มอไซค์นำก้นใส่เสื้อขาว
ค่ะ
ใส่เสื้อขาวผู้เพิ่นแห่ศพน่ะมีแต่ผู้ใส่เสื้อดำเบิดเลย
อืม
บัดนี้ก็ขี่ขี่ไปนำก้น ขี่ไปแล้วเพิ่นพาเลี้ยวเข้าป่า เพิ่นพาเลี้ยวเข้าป่า เลี้ยวไปแล้วบัดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นสิพาไปไส แต่ว่าเพิ่นหั้นแห่ศพเลี้ยวเข้านำป่า ขี่ไปนำป่าย่างไปนำป่านะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้แม่เพิ่นก็เลยจอด จอดรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นบอกว่าสิขี่เข้าไปนำเขาอยู่บ่ในความฝันน่ะ
ค่ะ
แม่ว่าบ่อยากขี่เข้าไปแหมเพิ่นว่า
อืม
บ่อยากขี่เข้าไป เขามีแต่ใส่เสื้อดำเบิดทุกคนเลย ขี่เข้าไปในป่าเบิดเลย แห่ศพเข้าไปในป่า บัดทีนี้หนูก็เลยถามแม่ว่าแม่สิเข้าไปบ่ แม่บอกว่าแม่บ่เข้าไป บัดนี้หลังจากนั้นเพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงไปเลย ตรงไปเพิ่นบอกว่าเมือเรือนเราซะเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็พาขี่มอเตอร์ไซค์ตรงตรงไปเรื่อยๆบัดนี้
อืม
พอตรงไปแล้วบัดนี้เสียงนาฬิกาปลุกพอดี เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นบัดนี้
อืม
พอมาเบิ่งเวลานั่นตีสี่
ตีสี่เนาะค่ะ
ตีสี่เป๊ะๆเลย
ค่ะ สรุปแล้วก็คือในความฝันนี่บ่ได้กลับมาเรือนแม่นบ่
ในความฝันน่ะก็คือ ในความฝันนั่นคือแบบว่าขี่รถเพิ่นบอกว่าเมือเรือนเราซะ ผู้เป็น อั่น แม่เพิ่นเว้าในความฝันน่ะ
ค่ะ
ขี่รถเมือเรือนเราซะบัดนี้ก็ขี่ตรง ขี่ตรงนำทางมาเลยค่ะ ขี่ตรงนำทางมาเลย
แต่ว่าแต่ว่าหันบ่ทันฮอดเรือน
แม่น
หูเมื่อก่อน
รู้เมื่อก่อนบ่ได้เลี้ยวเข้าป่านำเพิ่น
อืมครับบัดนี้
ค่ะ
ในขบวนแห่ศพนั่นน้องนุ่นพอจะจำได้บ่ว่า มีโลงจักใบ
มีโลงใบเดียวค่ะ
อยู่ทางหลังรถแม่นบ่
แม่นอยู่หลังรถ
อืม
มีโลงใบเดียวอยู่หลังรถ บัดนี้ผู้เพิ่น อั่น ผู้คนหลายหลายนั่นเพิ่นก็พากันใส่เสื้อดำย่างนำก้นรถนะคะ
ค่ะ
ย่างเป็นขบวนขบวนไปนำรถ
บาดนี้รถนี่มีจักคันคะรถใหญ่
อ่า รถนำหน้าขบวนนั้นมีรถตู้อยู่สี่คัน
เป็นรถตู้แม่นบ่
แม่นค่ะ สีขาวนวลงามงาม
บาดนี้เห็นเลขทะเบียนบ่ในรถตู้
บ่เห็นค่ะ บ่เห็นค่ะ เลขทะเบียนน่ะบ่เห็น เห็น เห็นแต่เป็นว่ารถตู้สี่คัน คันสีขาวนวล ขี่นำหน้าขบวนรถแห่ศพ
อืม บาดนี้ ถ้าให้ตัวเลขน้องนุ่นสิให้ตัวใดน้อ
อั่น อันนี้หนูก็บ่รู้คือกันว่าหนูสิให้ตัวใด เพราะว่าหนูแปลเลขบ่เป็นนำ
อืม
ครับน้องนุ่น
ถ้าตีเลขบ่
ตีบ่
น้อง
เป็น
เป็นแม่น
นุ่นนี่เพิ่นถ้าเพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันเป็นโตเห็นเป็นโตมีคนมาบอกจังซี่เพิ่นสามารถให้ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าให้เพิ่นตีความฝันเป็นตัวเลขนี่เพิ่นก็บ่จักสิตีเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ให้สาวหนิงตีให้ครับผมสาวหนิงสิตีเป็นตัวใดสาวหนิงเป็นผู้เชี่ยวชาญครับผม
ค่ะ รถนี่ก็สี่เนาะค่ะสี่คันค่ะ
ครับ
รถนี่ก็สี่โลงศพนี่ก็สี่ค่ะ แต่ว่าบ่เห็นคนตายแม่นบ่
ค่ะบ่เห็นแม่น
เห็นแต่โลง ก็เอาสี่สี่ศูนย์เนาะค่ะเลขสามตัวสี่สี่ศูนย์ส่วนเลขสองตัวละเบาทั้งพูน
เลขสองโต
เลขสองตัวสิให้ตัวใดนอ
สองโตสิให้ตัวใดเนาะ
หรือว่าเอาแต่สี่สี่ศูนย์
น้องนุ่นขี่รถไปนี่ขี่ไปกับไผน้องนุ่น
ขี่ไปกับแม่กับน้า
สามคน
สามคนอัดอัดสามค่ะ
อัดสามไป
ขี่มอไซค์อัดสามไป
อัดสามไป
ใส่เสื้อขาว ใส่ชุดขาวแม่น
ไปเสือขาวอัดสามไปรถคันเดียว
รถคันเดียว
ผู้หญิงนี่ก็นำสี่ค่ะบ่าวทั้งพูน
ผู้หญิงทั้งเบิด ผู้หญิงก็น้ำสี่ให้กันบัดนี้สี่สามสามสี่
บ้านนี่ สี่สามสามสี่
สี่สามก็ออกไปแล้วเนาะครับเนาะ
บ่แน่ค่ะกลับมาอีกก็ได้เนาะค่ะ
ครับ ก็กันไปนะครับเนาะ
ค่ะ
ว่าหรือจะเป็นแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์คันเดียวกันสี่สามหนึ่งเป็นจังไดคือบ่สาวนี่คนสามคนขี่มอเตอร์ไซค์คันเดียวกัน
สามหนึ่งนี่เลข
สามหนึ่ง
ออกยากนะคะเลขบ่ค่อยงาม
หนึ่งสามครับสาวหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งกับน่าจะ
สามหนึ่งหนึ่งสามนี่เลขออกยากค่ะเลขบ่ค่อยงามเนาะ
หนึ่งสามสี่เรือจะเรือจะสี่สี่เรือจะสี่สาม
เอาเป็นสองโตเนาะน้องนุ่นมากบ่สองโตสามสี่
สี่สามสามสี่
สามสี่ สามสี่นี่หนูก็มักอยู่ สองตัว
สองโตสามสี่เลขสามโตสี่สี่ศูนย์เนาะค่ะ
แม่น สามสี่ ถ้าซื้อก็สี่สาม ถ้ากลับเนาะ
ค่ะสี่สามสามสี่
สามสี่สี่สาม
อ๋อสี่สามสามสี่
เลขที่ออกไปแล้วกลับมาออกอีกกะบ่อึดเนาะค่ะถมเถค่ะยังเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับ ยก ครับออกไปแล้วก็ออกอีกครับผม
ออกไปแล้วก็ออกมาอีกเนาะค่ะ
ครับเพราะเลขมันเป็นอหยังที่บ่คงที่นะครับเนาะ
ค่ะ
สามารถกลับมาออกได้อีกครับผม
ค่ะอายุของน้องนุ่นจักปีเนาะ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองปีเนาะค่ะถามเพื่อไว้เนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้เนาะค่ะ
แม่น ยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบสองปี
แต่ว่าที่สำคัญคือขบวนแห่ศพนี่แหละครับเพราะว่าน้องนุ่นเพิ่นเห็นเนาะครับเนาะแต่ว่าส่วนที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้ากับแม่นี่ก็รู้สึกว่าตะขี่ไปกับน้ากับแม่บ่น้องนุ่นแต่บ่ได้เห็นหน้าเห็นแม่บ่
ไอ้ขี่
ไม่เห็นอยู่บ่ครับ
ขี่ไปกับน้ากับแม่ค่ะ เห็นหน้ากันอยู่
เห็นหน้ากันอยู่
แม่นเห็นหน้าในความฝันเห็นหน้ากันขี่อัด
อืม
ครับ
ขี่ซ้อนกันไป
ค่ะสอนกันไป
แม่น
บ่แน่ค่ะ อาจสิเป็นเลขอ้ายน้องก็ได้เนาะค่ะ
แต่ แต่ว่า
สามสี่สี่สาม
ครับ
อั่น คนที่แห่ศพน่ะ แห่ศพไปนำทางที่ว่าพากันใส่เสื้อดำนี่บ่เห็นหน้าเพิ่น
อืม
เห็นแต่หลังจั่งซี้นะค่ะ
เห็นแต่สุดว่าเป็นเสือดำ
แม่นเห็นแต่ชุด เห็นแต่ข้างหลัง
ค่ะ
สี่ศูนย์
แต่ว่าหน้าบ่เห็น
เพราะว่าที่ฝันเกี่ยวกับเป็นผีทั้งเบิดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่อยู่ในงานศพเป็นคนกะตาแม่น้องนุ่นกับน้าน้องนุ่นแล้วก็โตน้องนุ่นที่เป็นคนค่ะ
แม่นค่ะ
ที่เหลือนั่นเป็นผีเบิดค่ะ ค่ะ เลขที่ให้เนาะค่ะ เลขสามตัวสี่สี่ศูนย์ค่ะ เลขสองตัวสามสี่ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง แต่ถ้าท่านผู้ชมสิตีตัวเลขแตกต่างจากแอดตีให้กับน้องนุ่นนี่ก็สามารถตีและคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ค่ะเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าความฝันแบบนี้ ตีตัวเลขเป็นตัวใดมันสิเข้าค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะ ที่น้องนุ่นบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลกับน้องนุ่นเบิร์ดสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณน้องนุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องนุ่นครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะก็มาสรุป
ครับ
ะ
แนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันเห็นขบวนแห่ศพค่ะ รถแห่ศพนี่ เป็นรถตู้เพิ่นว่าสี่คันเนาะค่ะอยู่ทางหน้าเพิ่นว่าเป็นรถตู้สี่คันบ้านนี้ก็รถแห่ศพอีกคันหนึ่งเป็นรถกระบะเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีคนเนาะค่ะใส่สูทดำไปแห่ศพบักหลายเพิ่นว่าน้องนุ่นนี่กับแม่กับน้าเพิ่นนี่สามคนนี่ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดียวกันเนาะค่ะซ้อนสามขี่รถนำก้นขบวนแห่ศพเพิ่นว่า แต่ว่าสามคนนี่ใส่เสื้อขาวสูทขาวเบิดทุกคนเพิ่นว่าค่ะ มีน้องนุ่นมีน้าเพิ่นแล้วก็มีแม่เพิ่นนี่ ใส่เสื้อขาวเบิดทุกคนเพิ่นว่าค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดียวกันเนาะค่ะ อัดสามเพิ่นว่าค่ะนำก้นขบวนแห่ศพเนาะค่ะ แล้วก็ขบวนแห่ศพนี่ก็แห่ไปเรื่อยๆเพิ่นว่าแห่ไปแห่ไปนำทางไปเรื่อยๆแล้วไปฮอดป่าจั่งใดจึงแวะเข้าป่าเพิ่นว่าค่ะ แวะเข้าไปในป่า เพิ่นก็เลยคุยกันเนาะค่ะสามคนเพิ่นก็เลยเลยคุยกันว่าสิไปนำขบวนแห่ศพบ่แล้วแม่น้องนุ่นก็เลยว่าบ่ไปดอกว่าซั่นกลับเรือนสาว่าซั่นแม่น้องนุ่นก็เลย พาขับมอเตอร์ไซค์กลับเฮือนเนาะค่ะแต่บ่ทันฮอดเฮือน ตื่นก่อนเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันของเพิ่นแต่ว่าในความฝันของเพิ่นในคลิปเนาะค่ะ แอดบ่ได้ถามเพิ่นเนาะค่ะ แอดบ่ได้ถามว่าเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ตัวใดเนาะค่ะ เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ของไผเนาะค่ะ ลืมถามค่ะ แต่ว่าแอดมาถามนอกคลิปเนาะค่ะว่ามอเตอร์ไซค์นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ของไผเนาะค่ะ แล้วก็จำเลขทะเบียนได้บ่น้องนุ่นบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์คันอยู่เฮือนว่าซั่นเป็นมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ของเจ้าของนี่ละว่าซั่นเลขทะเบียนห้าสี่เจ็ดค่ะห้าสี่เจ็ดเนาะค่ะเลขสามตัวเลขทะเบียนห้าสี่เจ็ดน้องนุ่นก็บอกมาค่ะกระตัดเลนค่ะห้าเจ็ดห้าเจ็ดเนาะค่ะส่วนห้าสี่เจ็ดหรือว่าสี่เจ็ดท่านผู้ชมก็ไปตัดเอาเนาะค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าสี่สี่ห้าเนาะค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัดน้ำกลับน้ำค่ะ ค่ะส่วนสี่สี่ศูนย์ สี่สี่ศูนย์นี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเลขตีจากฝันสี่สี่ศูนย์แล้วก็สามสี่สามสี่นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ตัดนำกลับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางที่สาวหนิงได้ตามมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ